สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับซิ่งอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ Nissan Intelligent Choice Emperor นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปของที่ร้านเรานะครับโชว์รูมของเรานะครับจำหน่ายรถนิสสันป้ายแดงด้วยนะครับแล้วก็เราจะมีรถมือ2นะครับที่เป็นหลากหลายแบรนด์นะครับแต่ว่าเราจะเน้นเป็นยี่ห้อนิสสันนะครับวันนี้นะครับมาเจอกับซิ่งแล้วนะครับเช่นเคยนะครับอยู่กับรถที่เราจะรีวิววันนี้นะครับผมเจ้าคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Nissan ALMERA นะครับ 1.2e CVT ปี 2014 นะครับ คันนี้เลยนะครับบอกเลยนะครับใครที่หารถราคาเบาๆนะครับผ่อนเบาๆน้องๆที่อยากจะหารถไว้ใช้งานไปเรียนมหาลัยนะครับหรือว่านักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่นะครับอยากได้รถเบาๆไปใช้งานนะครับวันนี้มีเจ้าคันนี้เลยนะครับผ่อนระดับประมาณ 4,000 กว่าบาทคุณก็เป็นเจ้าของได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันมีทีเด็ดอะไรนะครับแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนไปครับสำหรับเจ้าตัว Nissan ALMERA คันนี้นะครับตัวรถเนี่ยจะเป็นโฉมที่ 2 แล้วนะไฟหน้าจะเป็นแบบใหม่ Minor Change นะครับปีของรถเนี่ยจะเป็นปี 2014 แล้วก็ ตัวรถเนี่ยจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมออปชั่นต่างๆนะครับที่เด่นๆสำหรับคันนี้นะครับที่เจ้าของเดิมตกแต่งมาให้แล้วนะครับจะสังเกตได้เลยจะมี คิ้วกันสาดมาให้ 4 บานนะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างนะครับที่ติดมากับตัวรถเลยนะครับ ตัวยางเนี่ยของเขาเนี่ยคุณลูกค้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรละยางเป็นปี 2021 นะครับก็เอาไปก็ใช้ยาวได้เลยนะครับผม โดยรวมภายนอกก็สภาพโดยรวมสวยนะไม่มีริ้วรอยนะครับเอาไปก็พร้อมใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในของเขาดีกว่าครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับไปเลยครับ สำหรับเจ้าตัว Nissan ALMERA นะครับขึ้นชื่อเลยนะครับเรื่องความกว้างขวางนะครับของรุ่นนี้นะครับเป็น Eco Car เนี่ยที่ค่อนข้างกว้างที่สุดเลยนะครับผมแล้วก็ตัวออปชั่นภายในของเขาเนี่ย เป็น Eco Car ที่ให้มาเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถุงลมนิรภัยนะครับมีมาให้ 2 จุดนะครับฝั่งด้านคนขับแล้วก็ด้านคนนั่งนะครับผม ตัววิทยุเนี่ยของเขาเนี่ยจะเป็นวิทยุ CD นะครับแต่ว่าเขาจะมีซ่อนตัวลูกเล่นเสียบ USB ได้นะครับใช้งาน USB ก็ได้ AUX ก็ได้นะครับ เกียร์ของเขานะครับจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT นะครับก็จะให้ความรู้สึกแบบเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะค่อนข้าง smooth เลยนะครับผมภายในตัวรถเนี่ยเป็นสีดำนะครับค่อนข้างสะอาดตาปกติรุ่นนี้เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่เจ้าของเดิมคันนี้เนี่ยติดตั้งเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งคันนะครับผม แอร์รุ่นนี้ก็จะเป็นแอร์มือหมุนธรรมดานะครับผม ด้านหน้ากว้างๆแบบนี้เพดานยังสะอาดอยู่นะครับแอร์รู้สึกว่าจะเย็นฉ่ำเลยนะครับใครที่สนใจนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นกันต่อดีกว่าครับผมว่าเจ้าคันนี้มันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปครับ สำหรับเจ้าตัว Nissan ALMERA นะครับ 1.2e CVT โฉม Minor Change ตัวนี้นะครับปี 2014 ราคาของเขานะครับจำหน่ายเอาไว้เพียงแค่ 238,000 บาทนะครับคุณลูกค้าสามารถเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้นะครับถ้าฟรีดาวน์เนี่ยเราก็จะผ่อนเพียงแค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองก็ตกเฉลี่ยผ่อนเนี่ยวันละแค่100กว่าบาทนะครับคุณลูกค้าเบาๆเลยนะครับช่วงนี้ รถราคาประหยัดแบบนี้นะครับมีมาไม่บ่อยนะครับอยากให้รีบจับจองนะครับใครที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามเราได้เลยนะครับที่เบอร์ 02 413 4446 นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของเราไว้นิดนึงนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ๆวันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ